สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสอนขั้นตอนในการ Reset HomePod นะครับ วิธีที่ผมจะสอนนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง HomePod ตัวใหญ่และ HomePod mini นะครับ จริงๆ HomePod mini นะครับ ใครที่เจอปัญหาการใช้งานที่แบบเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้ หรือแบบบางครั้งเราเอาไปใช้อีกบ้านหนึ่ง หรือไม่ก็แบบขายต่อให้เพื่อนแล้วเราเราเราลืม remove accessory ออกนะครับ เราสามารถใช้วิธีเสียบคอมและ restore เอาก็ได้นะครับ แต่ว่าตัว HomePod ตัวใหญ่เนี่ยมันเสียบคอม restore ไม่ได้ใช่ไหมครับ มันก็ต้องใช้วิธีกด Reset เอานะครับ ก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กนะครับ ก็คือเราจะมีหน้าที่กดปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มตรงกลางเนี่ย ปุ่ม Siri เนี่ยครับ กดตรงกลางนะครับ เราต้องกดค้างนะครับ จนกว่ามันจะขึ้นว่า Reset นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็คือเอาปลั๊กเนี่ยเสียบนะครับ เสียบปุ๊บกดเลยนะครับ พอมันขึ้นไฟสีขาวๆเนี่ย ขึ้นกำลังบูตเครื่องเนี่ยให้กดค้างไว้นะครับ พอกดติดเนี่ยมันจะเริ่มเป็นสีแดงนะครับ กดค้างไว้ต่อนะครับอย่าเพิ่งปล่อยออกนะครับ พอกดไว้สักพักหนึ่งมันจะมีเสียงบอกนะ ครับ
Your HomePod is about to reset. Keep pressing until you hear three beeps.
อ่านะครับ มันจะมีมีเสียงบอกว่า HomePod คุณกำลังจะ Reset นะครับ กดค้างต่อไว้นะครับ กดค้างจนกว่ามันจะมีอ่าปิ๊บปิ๊บปิ๊บขึ้นมาสามครั้งนะครับ แล้วตอนนี้ตัว HomePod ก็จะเข้าหน้าของการ Reset แล้วนะครับ เมื่อไฟสถานะบน HomePod นะครับ มันขึ้นเป็นสีขาวกระพริบแบบนี้นะครับ ก็คือเราก็เอา iPhone ขึ้นมาดูได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอพร้อมที่จะให้เรา setup ได้นะครับ แล้วก็ setup เข้าใช้งานตามปกติเลยนะครับ หลังจากที่เรา setup HomePod เสร็จนะครับ ก็อยากจะสอนวิธีการ setup อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตั้งเพื่อให้เราสามารถใช้ HomePod ได้ทั้งทั้งที่ตัว HomePod ไม่เชื่อม Wi-Fi ก็ได้เหมือนกันนะครับ ให้เราเข้ามาในแอป Home นะครับ แล้วกดที่ไอคอนรูปบ้านนะครับ แล้วมาที่ Room Setting นะครับ เมื่อเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีคำว่า Speaker and ที วี นะครับนะครับ ให้เรากดเป็น Everyone นะครับนะครับ แล้วก็เราก็ตั้งรหัสเป็น passcode หกหลักไว้นะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับ เวลาที่ HomePod เราไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi อะไรไว้เนี่ย เราก็สามารถใช้งานได้นะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ ผมเปิดเพลงนักเพลงหนึ่งขึ้นมานะครับ ผมดังที่ iPhone อยู่ ผมไปแตะปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นหน้าจอข้างบนเลยนะครับ ว่ากำลัง move ไปเปิดบน HomePod นะครับ ตอนนี้เพลงก็จะมาดังที่ HomePod แทน
뭐해라는 두 글자에.
นะ เปิดให้ฟังประมาณแค่นี้นะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ ก็การตั้งค่านี้นะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่แบบไม่สะดวกนะครับ อยู่คอนโดไม่มี Wi-Fi อยู่ออฟฟิศไม่สะดวกที่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi กับการใช้งานกับ HomePod ตลอดเวลานะครับ ก็ลองเอาไปใช้วิธีนี้กันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ